ร้านนิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีวิกผมรุ่นใหม่มาแนะนำนะคะสำหรับผู้สูงวัยนะคะ หรือผู้ชายก็ใส่ได้เนาะเป็นวิกผมรุ่นซอยสั้นนะคะอ่าเดี๋ยวมาดูทรงกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาก็จะไม่ได้ยาวมากเนาะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อน ข้างหลังก็จะ feel ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นผมที่แบบว่านี่ค่ะ เป็นผมที่อาจจะไม่ได้ตรงจ๋าเนาะก็จะ feel ประมาณนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าแล้วก็ทรงเขาจะเป็น short cone ตรงรอยแสกแบบนี้นะคะ ตัวนี้เขาเป็นรอยแสกเนาะมันก็จะมีการ short cone เพื่อที่จะให้เหมือน feel เราแสกข้างแสกกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะให้ดูชัดๆเนาะเป็นการ short cone เพื่อให้รอยแสกมันล็อกทรงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ รุ่นนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบ feel แบบว่าข้างหน้ายาวๆหน่อยนี่ผู้ชายใส่ได้เหมือนกันนะคะ ออกแบบมามาอ่าสำหรับลูกค้าที่อาจจะแบบชอบทรงที่แบบเป็นซอยสั้นแต่ยาวนิดนึงอะไรประมาณนั้นเนาะอ่ะรุ่นนี้ก็ด้านในเหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นงานเย็บตะข่ายโปร่งยางยืดนะคะ หัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้ ด้านหลังมีตัวสายปรับระดับนะคะ ตรงท้ายทอยเนาะเป็นตะขอทั้งสองฝั่งถ้าหัวเล็กลูกค้าสอดใส่ช่องในสุดได้เลยนะคะแล้วเราค่อยปรับดูนะคะ มันจะเป็นช่องเป็นช่องเนาะหรือว่าลูกค้าลองใส่ดูก่อนก็ได้นะคะ ถ้าไม่ปรับถ้าใส่แล้วมันพอดีก็ไม่ต้องปรับก็ได้เนาะอ่ะสีแรกนะคะ เดี๋ยวใส่เป็นสีดำให้ดูนะคะ ชื่อรุ่นนี้นะคะ รหัส สองศูนย์สามหก รหัส สองศูนย์สามหก นะคะอ่ะแม่ค้าจะใส่สีดำให้ดูเป็นสีแรกรุ่นนี้มีสามสีนะคะ นี่ อ่ะพอใส่แล้วเราอย่าเพิ่งตกใจนะ เราต้องบีเซตทรงเขาก่อน เดี๋ยวแม่ค้าจะดูอธิบายทรงให้ดู แบบละเอียดเลย เห็นไหมคะรอยแสกนะคะ รุ่นนี้เขาจะเป็นทรงแสกข้างนิดนึงนะคะ แสกข้างนิดนึงนะ นี่ เห็นไหมคะ มันจะแสกข้างนิดนึง มันจะแสกมาด้านขวา นะคะ รอยแสกก็จะเป็นด้านขวา สำหรับลูกค้าชอบแบบซอยสั้นแบบด้านหน้ายาวนิดนึงนะคะ ด้านหน้าจะยาวนิดนึงเนาะรุ่นนี้ นี่นะคะ รอยแสกเนาะอ่ะ ปึ๊บเป็นซอยเป็นเป็นผมซอยสั้นแต่ว่าก็จะเป็นเดี๋ยวทำด้านหน้ามาแบบประมาณนี้เลยนะคะ ยาวนะคะ เป็นเหมือนผมดัด แบบดัดสปาแบบนี่ เราหวีเซตทรงได้เลยจ้ะ ปึ๊บ สำหรับลูกค้าที่ มองหาวิกผมผู้สูงวัยอยู่ก็ทรงนี้นะคะ เป็นทางเลือกให้เรา เดี๋ยวนะ ปึ๊บ อ่ะหวีเสยขึ้นได้เลย ด้านหน้าจะยาวนะคะ รุ่นนี้ด้านหน้าจะยาวแบบนี้เลย ด้านหน้าเขาจะยาวกว่าส่วนข้างกับข้างหลังนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูชัดๆเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงยอยด้านหน้าเขาจะทำมาแบบยาวนิดนึงเนาะ ปึ๊บ เราก็ใช้วิธีการใส่แล้วก็หวีเซ็ตทรงดูนะคะ นี่นะ เนี่ยหวีมันเสยมันไปเลย เห็นไหมคะ ปึ๊บ เรียบร้อย เราหวีเสยได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะล็อกทรงอัตโนมัติ คือวิกผมพวกนี้มันจะช็อตโคนมา ซึ่งเวลาเราหวีหวีเซตมันจะ มันจะล็อกทรงโดยอัตโนมัติเลย แต่ว่ารุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้คือรหัส สองศูนย์สามหก มันจะไม่สามารถหวีหวีมาด้านซ้ายได้เนาะ ก็คือเขาจะล็อกแสกไว้แล้วนะคะ แสกอยู่ตรงนี้ มันหวีปัดได้แค่ด้านขวานะคะ ก็คือแสกข้างด้านขวานะคะ รอยแสกประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้สีดำธรรมชาตินะคะ สีดำธรรมชาติ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าลองหวีหลายๆแบบให้ดู เห็นไหมคะ พอเราได้รับแล้วเราก็ลองหวีดูนะคะ ปึ๊บ อืม ก็เก๋ไปอีกแบบนึงนะคะ เห็นไหม อ่า สีดำธรรมชาตินะคะ สีแรก ก็คือดำธรรมชาติเลย อ่ะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่สีน้ำตาลเข้มให้ดูนะคะ ใส่สีน้ำตาลเข้มให้ดู เห็นไหมคะ ด้านข้างเขา แม่ค้าหวี คือด้านหน้าเขาจะทำยาวมานิดนึงนะคะ เห็นไหม ปึ๊บ จะเป็นผมออกแนวดัด ดัด ดัดแบบเบาๆนะคะ สำหรับ ผมซอยสั้นนะคะ อ่า สีที่สอง สีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้ม นี่ เห็นไหมคะ ทรงด้านหน้าเขาจะยาว ส่วนด้านข้างก็จะไล่ไล่ระดับมาแบบไม่ยาวมากก็สั้น นี่เห็นไหมซอยนะคะ แต่ด้านหน้าจะยาวกว่าเพื่อนนะคะ อธิบายให้เข้าใจตรงกันเนาะ เวลาลูกค้า ดูคลิปลูกค้าชอบลูกค้าก็จะได้สั่ง พอได้รับสินค้าแล้วก็จะได้แบบว่า เอ่อ เข้าใจตรงกันว่าแบบโอเค ฉันชอบทรงนี้ เห็นไหมคะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นฟิลประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมลูกค้าจะเห็นว่าแบบยังไม่ได้หวีมันจะยาวอะแม่ค้าลองหวีลงมาให้ดูสิ เนี่ยด้านหน้ามันจะยาวนะคะ มันจะออกแบบมาเก๋มากๆเลยทรงนี้ ส่วนด้านข้างกับด้านหลังก็จะแบบซอยสั้นนะคะ เขาจะทำแค่ด้านหน้ามายาวเนาะ อ่า ก็เราก็ลองหวี พอเราได้รับแล้วเราหวีได้เลยนะคะ ปึ๊บ อันนี้สีน้ำตาลเข้มนะคะ สำหรับลูกค้าอาจจะชอบผมซอยสั้นแต่ว่าแบบว่าอยากได้ข้างหน้ายาวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำรุ่นนี้เป็นทางเลือกนะคะ รหัสสองศูนย์สามหกนะคะ นี่ค่ะ อ่า เราก็ลองหวีเซตทรงดู ปึ๊บ มันจะ feel แบบ เป็นผมแบบ ดัดนิดๆนะคะ แต่ไม่ได้ดัดจนเป็นฟาร่าเป็นลอนนะคะ เขาเหมือน feel แบบดัดให้มัน ให้มันมี volume <laughs> นะคะ ดัดให้มันมี volume เห็นไหมคะ เนี่ยเราลองหวีเซตดู ด้านหน้าก็จะยาวแบบนี้นะคะ รหัส รหัส สองศูนย์สามหกนะ สวยเนาะ แม่ค้าว่าสวยนะคะ ก็เป็นทางเลือกสำหรับ คือจริงๆแม่ค้ากำลังทยอยผลิตวิกผมผู้สูงวัยมานะคะ แบบ ให้ลูกค้าเลือกเยอะๆนะคะ เมื่อก่อนมันจะมีแค่ทรงสองทรงแต่ว่าแล้วว่าแม่ค้าก็จะทยอย แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง เราต้องวิเคราะห์ เพราะว่านิดาเป็นคนออกแบบเอง เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่า เอ๊ะ ลูกค้าจะชอบแบบไหน ใส่ในชีวิตประจำวันยังไง ให้มันดูดูสวย ดูเวลาลูกค้าใส่แล้วลูกค้ามั่นใจ แล้วก็คือการใส่วิกผมเราต้องคิดว่าเราใส่แล้วเราสวยขึ้นนะคะ อันนี้คือแม่ค้าแบบว่านิดาไปโรงงานแล้วก็ไปลองใส่ดูว่าแบบเออ อันนี้โอเค ถึงเลือกมาขายให้ลูกค้านะคะ ทรงนี้เช่นกันนะคะ เป็นทรงมาใหม่ ก็คือพอนิดาใส่แล้วนิดารู้สึกว่าเออ มัน มันโอเคเนาะ มันก็สวยสำหรับทางเลือกให้ลูกค้านะคะ เห็นไหม นี่นะคะ ก็จะแบบเหมือนดัดสปา ดัดสปาแบบว่าเขาเรียกอะไร วอลลุ่มนิดๆ นี่ อ่ะ แต่ว่าทรงนี้อย่างที่บอกนะ มันเป็นทรง เอ่อ เขาเรียกอะไร แสก แสกขวานะคะ รอยแสกมันอยู่ตรงนี้ ถ้าลูกค้าจะหวีเป๋มาด้านซ้ายไม่ได้นะ มันต้องหวี หวีไปด้านขวานะคะ ตามรอยแสกเขาเนาะ เพราะทรงเนี้ยตรงนี้เขา short cone มา short cone รอยแสกเพื่อที่จะให้มันล็อก ล็อกรอยแสกไว้เลยอัตโนมัตินะคะ อ่ะ อันนี้สีน้ำตาลเข้มสวยมากนะคะ อืม นี่ สีน้ำตาลเข้มก็จะทึบกว่า เอ่อ สีน้ำตาลเข้มจะอ่อนกว่าสีดำนิดนึง อ่ะ อันนี้ดำธรรมชาติ อันนี้น้ำ น้ำตาลเข้มนะคะ อ่า แบบหน้าหวานเลยทรงนี้ อ่า สีสุดท้ายเป็นสีโค้กนะคะ แม่ค้าเลือกสีมาเป็นสีสุภาพหมด ทุกสี คือลูกค้าผู้สูงวัยจะไม่ชอบสีฉูดฉาดอยู่แล้ว ก็จะเลือกสีที่เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ สีที่สามนะคะ สีโค้กนะคะ อ่า นี่ก็จะออกโทน แดงนิดๆ แต่ไม่ได้แดงเวอร์วังอลังการนะคะ ง่ายๆคือจะคล้ายสีช็อกโกแลตนั่นแหละนะคะ ให้มองภาพสีช็อกโกแลต ถ้าลูกค้าแบบว่าอยากแบบมองภาพออกนะคะ นี่ เห็นไหมคะ สีนี้ก็สวย เห็นไหมคะ ทรงด้านหน้าเขาจะยาวนิดนึง นี่ ก็คือจะแบบดัดนะคะ สวยมากทรงนี้ โรงงานออกแบบมาแบบว่า ผลิตมามัน มัน มัน มันเหมือนผมจริงมากๆเลยคุณลูกค้า คือเขาเก่งมากเลยโรงงานที่ผลิต เห็นไหมคะ เนี่ย มันก็คือด้านหน้านะคะ เหมือนฟิลแบบด้านหน้ายาวแล้วเราแบบ ดัดนิดนึง เห็นไหมให้มันอยู่ทรงนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าใส่ให้ดูเนาะ จะได้มองภาพออก อ่า ใส่แล้วก็หวี <laughs> ลูกค้าอย่าเพิ่งตกใจนะ พอใส่แล้วไม่ใช่ยังไม่ได้หวีแบบ เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจมันต้องหวีก่อนนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ไม่ว่าได้รับวิกผมรุ่นไหนไป คือใส่แล้วอย่าเพิ่งตกใจหน้าตัวเอง หวีเขาก่อน หวีเซ็ตทรงก่อนนะคะ นี่ เห็นไหม เราก็ค่อยๆหวีเขา หวีลองดูว่าแบบเออทรงหวียังไง หวีเซ็ตยังไงให้มันเข้าหน้าเรา เห็นไหมคะ อู้ทรงนี้คือมันสวยมากคุณลูกค้า คือมันแบบ เก๋มากเลย เป็นมันมันเป็นทรงใหม่คือนิดาก็เพิ่งมาใส่รีวิวให้ดูครั้งแรกเหมือนกัน มันเพิ่งของมันเพิ่งถึง ผลิตจากโรงงานมาถึงร้านวันนี้นี่เองนะคะ แล้วนิดาก็รีบมาใส่รีวิวให้ดูเลย นี่ คือมันถึงตั้งแต่ตอนกลางวัน แต่ว่ากลางวันจะแพ็คของให้ลูกค้า แล้วก็ไปหน้าร้านเลยยังไม่มีเวลามาทำคลิปนะคะ อ่ะ พอปิดร้านเราก็รีบมาทำคลิปเลย อ่า นี่นะคะ เห็นไหม ข้างหน้ามันก็จะยาวแบบนี้เลยนะคะ ก็หวีขึ้นมันไปเลย เนี่ย หวีมันไปเลย เห็นไหม มันไม่มาปกหน้าเรานะ เราหวีเสยขึ้นเลยค่ะ เออ ตาย หวีเสยขึ้นเลยนะคะ นี่ อ่ะ ด้านบนใช่ไหม ตรงนี้เราอยากให้มันพองก็ อ่ะ feel แบบว่าหวีเสยมันนิดนึงให้มันพองๆเหมือน feel แบบผมจริงอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะ ด้านข้าง เออ ลืมหันหลังให้ดูเนาะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ อ่าอันนี้สีโค้กนะคะ สีโค้กคือมัน feel เหมือนผมจริงมากคุณลูกค้า คือนิดาเชื่อเลยว่า คือเชื่อเลยว่า โอ้โห คือเนี่ยส่องกระจกดู เชื่อเลยว่าลูกค้าได้ไปใส่ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องแบบ คือมันมันสวยขึ้นแน่นอน มันทำให้เราดูดีขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่ว่าวิกผมทรงไหนก็แล้วแต่ที่นิดาเลือกมาขายให้ลูกค้าสวยทุกทรงนะคะ สวยทุกทรง อ่ะ นี่ นี่นะคะ ด้านหน้าจะยาวนะ รุ่นนี้เป็นซอยสั้นแต่ด้านหน้าเขาจะแอบทำยาวมานิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวหันหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบซอยสั้นปกติเลย แต่ด้านหน้าเขาจะทำ feel แบบยาวนิดนึงสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากได้หน้าม้ายาวนิดนึงอะไรอย่างนี้ก็แนะนำทรงนี้นะคะเอามาทวนกันอีกรอบนึง รุ่นนี้ชื่อรุ่นรหัส สองศูนย์สามหก นะคะ อ่ะรหัส สองศูนย์สามหก นะคะ มีสามสีนะคะ มีสามสี มีสีดำธรรมชาตินะคะ น้ำตาลเข้ม ดำกับน้ำตาลเข้มเกือบเป็นสีเดียวกันเลย แต่ว่าคนละสีนะ แต่มันแบบคล้ายกันนะ มันสีมันจะ drop กว่ากันนิดนึงนะคะ แล้วก็สีโค้กค่ะ อ่ะ สีโค้กที่แม่ค้าใส่นะคะ อ่ะ มีสามสี ดำ น้ำตาลเข้ม สีโค้กนะคะ เห็นไหมด้านข้างเนี่ยเราปัดได้เลย เห็นไหมมันอยู่ทรงเลย คือแบบว่าโอเคมันอยู่ทรงแบบว่าหวีเซตด้านไหน อ่า ทรงนี้มันจะหวีเซตได้ด้านเดียวเนาะ เพราะมันเป็นแสก หวีเซตได้ด้านขวาด้านเดียว หมายถึงว่ารอยแสกนะคะ ปัดมาด้านขวาด้านเดียวเนาะ อ่ะ มาทวนกันอีกรอบนึงค่ะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นสอง สองศูนย์สามหกนะคะ เป็นวิกผู้สูงวัยเหมือนกันเนาะ อ่า ราคาระบบโอนเงิน สามร้อยเก้าสิบ บาท เก็บปลายทาง สี่ร้อย บาทนะคะ โอนเงิน สามร้อยเก้าสิบ บาท เก็บปลายทาง สี่ร้อย บาท อ่า รุ่นนี้คุณลูกค้าเช่นเดิมเลยทุกคลิป ลูกค้ายังไม่มีชุดบำรุงนะคะ แม่ค้าอยากให้มีชุดบำรุงกันนะคะ ควรจะเก็บไว้ถ้าเราใช้วิกเนาะ ชุดบำรุง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หวี ห้าสิบ น้ำยา หนึ่งร้อย บาท ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท น้ำยามีไว้เพื่ออะไรคะ ก็คือฉีดตัววิกนะคะ แล้วไหมมันจะลื่นหวีง่ายนะคะ หวีง่ายแล้วก็มันก็จะยืดอายุการใช้งานให้เรา มันทำให้ยืดอายุการใช้งานให้กับตัววิกได้ดีมากๆเลยสำหรับสเปรย์ตัวนี้สำหรับวิกโดยตรงสำหรับเส้นไหมโดยตรงนะคะ ขวดใหญ่ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แม่ค้าเอามาขายแค่ขวดละ หนึ่งร้อย บาท คุณลูกค้าขาถูกมากนะคะ ถูกมาก ใช้ได้นานมากๆเหมือนกัน ก็คือฉีดวันละหนึ่งครั้งก็พอ ถ้าลูกค้าใช้ในชีวิตประจำวันทุกวันนะคะ อ่ะ หวีตัวนี้เป็นหวีสำหรับวิกผมโดยตรงนะคะ ชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซื้อคู่กับวิก แต่ว่าถ้าซื้อแยกนะคะ ตัวนี้นะคะ มีค่าส่ง สี่สิบ บาทนะ อ่ะระบบโอนเงินวิกผมสามร้อยเก้าสิบเก็บปลายทางสี่ร้อยบาทชุดบำรุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทการดูแลทำความสะอาดตัววิกนะคะใช้ครีมนวดผมหรือ conditioner ผสมน้ำนะคะใช้ตัววิกเราเนี่ยแหละจุ่มลงไปขยำเบาๆนะคะล้างฝุ่นล้างเหงื่อออกบิดให้หมาดๆผึ่งให้แห้งเองโดยธรรมชาติได้เลยนะคะช่องทางการสั่งซื้อค่ะโทรมาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง หรือแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า แปด หก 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 หนึ่ง ถ้าชื่นชอบรุ่นนี้นะคะโทรได้เลยเวลาลูกค้าดูคลิปนะคะจดไว้ด้วยนะจดไว้ด้วยรหัสอะไรรุ่นนี้คือรหัสสองศูนย์สามหกนะคะมีสีดำธรรมชาติสีน้ำตาลเข้มสีโค้กนะคะจดไว้ด้วยนะดูคลิปเสร็จจะได้โทรหาแม่ค้าถูกต้องเนาะบางท่านก็ลืมแบบเอ้ยชื่อรุ่นอะไรดูคลิปจบแล้วนะคะอ่านี่นะคะ ทางเลือกทรงนี้ก็จะออกแบบมาด้านหน้ายาวนะย้ำกันอีกทีนึงนะคะด้านหน้าเขาจะยาวด้านเนี่ยด้านข้างนี่แหละช่วงเวิ้งด้านหน้าเนี่ยด้านข้างจะยาวนิดนึงนะคะ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ